ศิลาจารึกหลักนี้ไม่ใช่พ่อขุนรามคำแหง แต่คนที่ทำคือ คือคนที่ผมเอ่ยถึงบ่อยที่สุด รัชกาลที่สี่ จอมปราชญ์แห่งสยาม ประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าคือเรื่องราวของผู้คนและสถานที่ ที่ผูกพันกันและกันผ่านกาลเวลา ยิ่งนาน ยิ่งประทับใจ
เวลาพิสูจน์ทุกสิ่ง หกทศวรรษ ซีคอน
ลายกระหนกเปลวเป็นลายที่เรามักจะเชื่อว่ามันคือลายไทยดั้งเดิมของอยุธยาอ่ะมาลูกนั้นปิดมาเก็บเรา
ลายไทย ต้นทางจริงๆเนี่ยที่ผมพูดไปตอนอยู่ข้างล่างบอกว่ามาจากเปอร์เซียเป็นลายไฟ นะเป็นภาพนี้ คือเปอร์เซียเขาจะมีหนังสือนิทาน ที่เรียกว่า
ชนะเม
ชานาเม่หรือคนไทยเราเรียกว่านิทานอิหร่านราชธรรม
อิหร่านราชธรรม
หรือบางคนก็เรียกนิทานสิบสองเหลี่ยมเคยได้ยินไหม เหลี่ยมคือเหลี่ยมเสาที่เขาจะสลักนี่ แล้วตอนที่ทูตเปอร์เซียเข้ามาเนี่ยทูตของกษัตริย์สุไลมานเนี่ย มาเฝ้าพระนารายณ์ที่ลพบุรีตอนนั้นพระนารายณ์ประทับอยู่ที่ลพบุรีเนี่ย ก็มาเล่านิทานแล้วก็หนังสือในหนังสือนิทานของเปอร์เซียเขาจะมีภาพประกอบ เขาเรียกภาพจุลศิลป์คือภาพขนาดเล็ก ภาษาอังกฤษเรียก miniature art เนี่ยนะฮะภาพจุลศิลป์ แล้วพระนารายณ์ก็โปรดนิทานเรื่องหนึ่งคือกษัตริย์ซียวัตลุยไฟเป็นกษัตริย์ในตำนานนะฮะ
ในตำนานเปอร์เซีย
ตำนานเปอร์เซียยุคก่อนมุสลิมเข้ามานะฮะตอนนั้นเปอร์เซียอาจจะนับถือศาสนายังไม่มีศาสนาอิสลามอาจจะนับถือโซโรแอสเตอร์อะไรพวกนี้นะครับบูชาไฟ
เปอร์เซียเก่า โซโรแอสเตอร์
กษัตริย์ซียวัตเป็นกษัตริย์ในตำนานเนี่ยขี่ม้าลุยไฟเพื่อพิสูจน์สัจจะอะไรบางอย่างตามตำนานพระนารายณ์โปรดนิทานเรื่องนี้แล้วก็โปรด คือเราทราบจาก บันทึกของทูตเปอร์เซียที่บันทึกไว้ว่า ทรงโปรดภาพประกอบนิทานเรื่องนี้ด้วย
นิทานเรื่องนี้มาก โดยเฉพาะฉากนี้เรื่องนี้เรื่องนี้อิหร่านราชธรรมจะมีอยู่หลายตอน
นะฮะ ลุยไฟ เราสังเกตเปลวไฟ
หนึ่งในหลายตอนก็คือศิวายุทธลุยลุยไฟ
นะฮะเราสังเกตเปลวไฟ เปลวไฟเนี่ยกลายมาเป็นที่มาของลายกนกเปลว นะครับกันนั้นถ้าเราเห็นลายกนกเปลวในโบราณสถานในงานที่ไหนก็ตามเนี่ย ไม่ก่อนพระนารายณ์แน่นอนเพราะก่อนหน้านั้นไม่เคยมี อาจจะมีกนก
ลองดูพวกเราดูว่ามันเหมือนไหมมันใช่ไหม
เหมือนเป็นมันคืออันเดียวกันไหมฮะ
ดูไหมลักษณะกระดกลักษณะ
เป็นเป็นเปลวไฟแล้วก็ นี่ลุยไฟของเราก็จะเปลี่ยนไฟให้กลายเป็นต้นไม้
แต่ เราไม่เรียกลายไฟไง เราเรียกลายกนกแต่เนื่องจากว่ามันต้นแบบมาจากไฟมันมีคำว่าเปลวเข้าไปทีคือมัน
กนกเปลว เปลว นะมันเหมือนเปลวไฟที่พวยพุ่ง
สั่นไหวอะสั่นไหว
แล้วก็มีนะฮะเราเราก็คือนี่คือแบบเปอร์เซียซึ่งกลายมาเป็นลายไทยในที่สุดศิลปะไทยเต็มไปด้วยความเป็นอิหร่านเต็มไปหมดเลยนะฮะอย่างที่ผมบอก
ไปอิหร่านก็เดินแล้วจะเห็นมากกว่านี้เยอะ
เพราะหนึ่งคือเข้ามาในช่วง
ลายกนกลายไทยอ่ะอิหร่านทั้งนั้นเลย
คือหนึ่งเปอร์เซียเป็นดินแดนที่รุ่งเรืองมาก สองเข้ามา เข้ามานานแล้วนะฮะตั้งแต่เชคอามัดหรืออะไรก็แล้วแต่ตั้งแต่สมัยพระนเรศเลยพระนเรศวร
อาจจะก่อนหน้านั้นด้วยซ้ำไป
แต่ว่าคณะทูตใหญ่เข้ามาเนี่ยมาเจออยุธยาช่วงที่อยุธยากำลังอยู่ช่วงรวยมหาศาล ดังนั้นทุกอย่างมันหลั่งไหลเข้ามามีเงินด้วยจ้างว่าจ้างนะช่างมาวางระบบชลประทาน มีระบบน้ำพุมีอะไรเนี่ยซึ่งไม่มีไฟฟ้านะฮะเมื่อก่อนแต่เขาสามารถทำได้พวกประเทศทะเลทรายนี่จะเก่งเรื่องชลประทานมากนะฮะ เราก็จะเห็นเนี่ยลักษณะและตู้พระธรรมใบนี้เนี่ย เก่าสุดก็คือปลายอยุธยาอาจจะถึงหรือไม่ก็ใหม่มาถึงต้นรัตนโกสินทร์ ซึ่ง อันนี้คือมีคนมาเหมือนมามอบให้ เราไม่ทราบที่มา
เดิมเอามาจากวัดนางนองที่บางขุนเทียนแต่วัดนี้ทำไมมีตู้ทำเพียบเลยงง
วัดนางนองบางขุนเทียน อ่าแล้วก็เป็นเคยเป็นเรื่องใหญ่เมื่อสักสามสิบกว่าปีที่แล้วนี่ระดับ ระเบิดลงในวงการประวัติศาสตร์ไทยเลยบางถ้าท่านถ้าคนทันก็จะคงรู้นะฮะ คือเรารู้มาแต่ไหนแต่ไรว่านี่คือพ่อขุนรามคำแหงใช่ไหมฮะ อายุเจ็ดร้อยกว่าปีละ ศิลาจารึกหลักนี้นะฮะ หนึ่งแปดสามห้าที่สร้างศิลาจารึกหลักนี้ ปัจจุบันสอง ห้าหกห้า เจ็ดร้อยสามสิบปี นะฮะ แต่ปัญหาที่ ที่เรียกว่าเป็นระเบิดลงในวงวิชาการประวัติศาสตร์ เมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วก็คือมีอาจารย์ของผมเอง เอ่ยนามไปเมื่อสักครู่คืออาจารย์พิริยะไกรฤกษ์ท่านเสนอว่า ศิลาจารึกหลักนี้ไม่ใช่พ่อขุนรามคำแหง แต่คนที่ทำคือ คือคนที่ผมเอ่ยถึงบ่อยที่สุดรัชกาลที่สี่ จอมปราชญ์แห่งสยาม สุโขทัยขึ้นไปนิดนึง ทิศตะวันออกจดแม่น้ำโขงตะวันตกจดเทือกเขาตะนาวศรีทิศใต้ไปถึงนครศรีธรรมราช นี่คือพื้นที่ที่ใหญ่มโหฬาร ซึ่งมันผิดจากความเป็นจริงทางหลักฐานประวัติศาสตร์ว่าแคว้นสุโขทัยมันนิดเดียวเอง แล้วในช่วงสุโขทัยก็เต็มไปด้วยแคว้นอื่นที่เป็นอิสระต่อกันเต็มไปหมดลพบุรีสุพรรณบุรี
สุพรรณ
นครศรี
ลำพูนเมืองชอดก็ใช่
คือเต็มไปหมดเลย ก็เลยงงว่าทำไมพ่อขุนรามถึงบอกอย่างนี้ว่าสุโขทัยเนี่ยมีอาณาเขตกว้างใหญ่ขนาดนี้ ซึ่งในความเป็นจริงมันมีรัฐอิสระเต็มไปหมดในช่วงนั้น นะอันนี้อันที่หนึ่ง แล้วก็ เป็นศิลาจารึกที่ต้องอ่านไปถึงด้านที่สี่นะฮะ ถึงจะเจอว่าทำในปีไหน พอเข้าใจไหมปกติเราขึ้นเอกสารนี่จะระบุวันเขียนก่อนเลย แต่นี้ระบุไปว่า หนึ่งแปดสองหกอันนี้แปลงเป็นพุทธศักราชให้เราในนี้เขาใช้เรียกมหาศักราชนะฮะ
แค่ไซส์ฮะ
พ่อขุนรามให้ประดิษฐ์อักษรไทย หลังจากนั้นหนึ่งแปดสามห้าสร้างศิลาจารึกปีนู้นปีนี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับ ประเด็นก็คือ มันเป็นเรื่องสนุกอันนี้อันนี้มันเหมือนเราอ่านนิยายเรื่องดาวินชีโค้ดนะฮะ คนรัชกาลที่สี่เจอศิลาจารึกอย่างนี้ตอนที่ท่านบวช สมัยรสามคือท่านบวชเป็นพระอยู่ แล้วท่านก็เสด็จสุโขทัยเสด็จเมืองเหนือนะฮะไปหลายจังหวัดแล้วก็ไฮไลท์คือไปที่สุโขทัย เป็นพระหมดเลยนะที่ไปคณะแล้วตอนนั้นท่านอยู่ วัดราชาธิวาสสมัยก่อนเรียกวัดสมอลายนะฮะ และผู้ติดตามท่านเนี่ยก็ตอนหลังกลับมาเขียนหนังสือผู้ติดตามท่านคือสมเด็จกรมพระปวเรศวริยาลงกรณ์ซึ่งต่อมาเป็นสมเด็จสังฆราช เป็นพระอุปัชฌาย์ของรห้าตอนรห้าบวชนะฮะเป็นเจ้าวาดวัดบวรต่อจากรสี่ เป็นผู้ติดตามคือเป็นลูกศิษย์เป็นเป็นลูกศิษย์ที่คอยเหมือนเป็นเลขารสี่นะตามไปด้วยเป็นพระด้วยกันหมด ตอนรัชกาลที่สี่สิ้นเนี่ย ต่อมาคือรัชกาลที่ห้า กรมพระปวเรศตอนนั้นขึ้นเป็นสมเด็จพระสังฆราช ท่านเขียนหนังสือเล่มหนึ่งชื่อว่าอภินิหารการประจักษ์ เพื่อเทิดพระเกียรติรสี่ย้อนหลัง เป็นคือรำลึกถึงรสี่เพราะว่าเป็น อาจารย์ลูกศิษย์ที่สนิทกันมากอยู่วัดบวรด้วยกันมาตลอดเนี่ย กรมพระบวรเรศก็เลยเขียนบันทึกถึงเหตุการณ์ที่ ท่านและรสี่เนี่ยไปสุโขทัย แล้วในบันทึกนั้นอันนี้คือต้นรัชกาลที่ห้า ระบุว่าสิ่งที่รัชกาลที่สี่นำลงมากรุงเทพมีสองอย่าง อันที่หนึ่งศิลาจารึกภาษาเขมร ไม่อยู่ในห้องนี้นะฮะ ปัจจุบันเรารันอันดับไว้เป็นศิลาจารึกหลักที่สี่ กับสองพระแท่นมนังคศิลา ไม่มี ชิ้นนี้อยู่ในลิสต์ของคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเรียกประจักษ์พยานเหตุการณ์ นะฮะเราก็เอ๊ะทำไมท่านไปแล้วท่านก็ไม่ได้บอกว่ารอสี่เอาลงมา แล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยท่านรู้แล้วว่าหลายคนเข้าใจว่ารอสี่เอาชิ้นนี้มาด้วย ท่านก็เลยเขียนในท้ายหนังสือของท่าน ซึ่งอันนี้มหัศจรรย์มากว่าอยู่ดีท่านก็เขียนถึงว่า ศิลาจารึกภาษาไทยหลักนี้เนี่ย เต็มไปด้วยท่านใช้คำว่ากลเลขกลกลก็คือเลขกล หรือค่ายกล แล้วก็เลขคือตัวเลขตัวเลขที่มันเป็นกล นะฮะซึ่งแล้วท่านก็ประทานสูตร การถอดมหาศักราช ปกติเขาใช้ ถ้าผมจำตัวเลขผิดหกสองหนึ่งเอาหกสองหนึ่งไปบวกมหาศักราชจะได้พุทธศักราช พอเข้าใจไหมฮะ แล้วท่านบอกว่าแต่บางจุดเนี่ยต้องบวกด้วยหกสองสาม ถึงจะตรง คือมันจะมีคาดเคลื่อนสองปี บางจุดบวกด้วยหกสองหนึ่ง แปลงจากมหาศักราชมาเป็นพุทธศักราชบางจุดให้บวกหกสองสาม แต่ไปหาเอาเองนะ แล้วท่านก็เขียนโครงซึ่งอันนี้กลายเป็น คีย์สำคัญมากกุญแจดอกสำคัญว่าท่านเขียนโครงว่า ศักราชคิดดังนี้ชอบขยัน แปลว่าศักราชนี้ต้องขยันคิดหน่อย มืดลับ คนสามัญห่อนแจ้ง มันลึกลับมากคนธรรมดาไม่มีวันรู้ห่อนแจ้งแปลว่าไม่รู้ ศักราชคิดดังนี้ชอบขยันมืดลับชนสามัญห่อนแจ้งไทยถือว่าสำคัญกลเลข แยบยนคนเก่าแกล้งกล่าวอ้างคนไกล อยู่ดีท่านก็เขียนขึ้นมาลอยๆคนเก่าคือ กษัตริย์องค์ที่แล้ว คือรอสี่คือท่านเขียนในสมัยรอห้า แกล้งกล่าวอ้างคนไกล คนไกลคือใครก็ไปตีความเอาเองพ่อขุนรามมั้ง และศักราชที่มันเป็นกลเลขเดี๋ยวผมเฉลยตรงนี้สั้นๆนะท่านมีโอกาสเดี๋ยวมีโอกาสมาเจอกันหรือไปหาข้อมูล เช่น วันนั้นผมเขียนเรื่อง Stone of Scone เนี่ย
อืม
เหมือนกัน
มหาศักราช
หนึ่งแปดสองหกปีที่พ่อขุนรามประดิษฐ์อักษรไทย
เปลี่ยนเป็นคศ
ให้เปลี่ยนเป็นคศหนึ่งแปดสองหก คือแปลว่าต้อง เหลื่อมลงมาอีกห้าร้อยสี่สิบสามปีนึกออกไหม พุทธศักราชหนึ่งแปดสองหกให้ คงตัวเลขเดิมไว้แต่เปลี่ยนเป็นคริสตศักราชหนึ่งแปดสองหก คือปีที่รัชกาลที่สี่ประดิษฐ์อักษรอริยกะ ปีเดียวกันเลย
ต้องบอก
อริยกะคืออักษรที่
เอริยกะคือสอนอะไร
รัชกาลที่สี่ดีไซน์ขึ้นมาโดยการอ้างอิงจากแบบแผนอักษรโรมัน เพื่อไว้เป็นบทสวดภาษาบาลีของสายธรรมยุต ที่ท่านเป็นคนริเริ่มขึ้น เข้าใจไหมฮะเอาไว้สวด เหตุผลสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือ เวลาเรียงพิมพ์เนี่ย อักษรที่มันเป็นบรรทัดเดียวเนี่ย มันพิมพ์ง่ายตัวไอ้บนล่างมันไม่กระโดด เพราะว่ารัชกาลที่สี่สั่งแท่นพิมพ์เอาไว้ที่วัดบวร แล้วใช้ให้พิมพ์อักษรอริยกะ แต่ตอนหลังไม่ได้เป็นที่นิยมนะฮะก็นิยมในยุคท่านเท่านั้นเองเอาไว้สวดมนต์เป็นภาษาบาลีแต่เขียนด้วยอักษรที่ท่านประดิษฐ์ขึ้น ปีที่ท่านประดิษฐ์อักษรคือปีเดียวกับ ที่พ่อขุนรามประดิษฐ์อักษรในตัวเลขเดียวกันเปลี่ยนจากพุทธศักราชมาเป็นคริสตศักราช ผมกับอาจารย์เส่งนิรุตโลหะรังสีก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมนะครับที่ได้ติดตามรายการสองคนสองประวัติศาสตร์มาโดยตลอดนะครับ
ถ้ายังไงก็ตามนะครับ ฝากกดแจ้งเตือนกดกระดิ่ง กดติดตามกด subscribe นะครับ ให้เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ
ครับเราสองคนจะได้มีเรี่ยวแรงที่จะทำรายการดีๆอย่างนี้นำเสนอกับทุกท่านต่อไปครับอันนี้ก็คือพ่อขุนรามเขียนถึงโลกอนาคต เพราะตอนพ่อขุนรามเขียนมันมีอาจจะมีแค่ชั้นเดียว อันนี้คือพิรุษนะ